โอเคครับ มาต่อข้อ สามสิบแปด นะครับ แผ่นโลหะขนาน สิบ เซนติเมตรนะครับทำหน้าที่เป็นตัวเก็บประจุนะครับ มีค่าความจุ เก้าสิบ พิโคฟารัดนะครับ ถ้าสนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นนะครับ มีค่า สามร้อย นิวตันต่อคูลอมนะครับ อยากทราบว่าตัวเก็บประจุนี้ มีจำนวนกี่คูลอมนะครับเอาวาดรูปนิดนึงแล้วกันนะครับถ้านึกถึงตัวเก็บประจุเนี่ยจริงๆมันก็จะเป็นแผ่นโลหะคู่ขนานสองอันใช่ไหมครับ ที่มีระยะห่างวางห่างกันก็ตามชื่อเลยแผ่นโลหะคู่ขนานใช่ไหมฮะซึ่งห่างกัน สิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็พอใส่ความต่างศักย์เข้าไปใช่ไหมอ่าใช่ไหมครับปื๊ดนะฮะใส่ความต่างศักย์เข้าไปแน่นอนในบริเวณตรงนี้นะครับ อันนึงมีเป็นบวกเป็นลบเนี่ยข้างในก็จะมีสนามไฟฟ้า อันนี้ผมสมมุติเลยแล้วกันว่าเป็นแบบนี้แล้วกันนะฮะซึ่งสนามไฟฟ้านี้เขาก็บอกมานะครับว่ามีค่าเท่าไหร่ครับสามร้อยนิวตันต่อคูลอมนะครับส่วนเขาก็บอกมาอีกอันนึงว่าค่าความจุอันนี้ก็คือ เก้าสิบ พิโคฟารัดนะครับอ่ะก็เลยอยากทราบว่าตัวเก็บประจุเท่าไหร่อ่ามีเก็บประจุตัวนี้กี่คูลอมนะครับก็คำนวณเลยนะครับก็จาก C เท่ากับ Q ส่วน V ใช่ไหมหรือ Q เท่ากับ ซี วี ใช่ไหมครับ C ก็คือค่าความจุก็บอกมาแล้วคือ เก้าสิบ พิโคฟารัด V คืออะไรครับ V ความต่างศักย์นะฮะความต่างศักย์ระหว่างไอ ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมมันอยู่หรืออีกมุมหนึ่งก็คือความต่างศักย์ระหว่างไอแผ่นสองแผ่นเนี้ย <coughs> ขอโทษครับ ซึ่งความต่างศักย์นี้หาได้จากอะไรนะครับโจทย์ให้อะไรมาครับให้สนามไฟฟ้ากับระยะห่างอ่าคุ้นๆไหมครับเรามีเวลาเราหาสนามไฟฟ้าจากแผ่นโลหะคู่ขนานอ่าใช่ไหมครับก็ E เท่ากับ V ส่วน D ใช่ไหมซึ่งในที่นี้ V คืออะไรครับ E คูณ D ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถแทนความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับอยู่ในรูปของสนามไฟฟ้าคูณกับระยะห่างได้นั่นเองนะครับงั้น V นี้ก็เปลี่ยนมาเป็น อี ดี นะครับอ่ะแทนค่านะครับก็ C ก็คือ เก้าสิบ พิโคฟารัดพิโคก็สิบกำลังเท่าไหร่ครับสิบสองใช่ไหมเก้าคูณสิบกำลังลบสิบสองนะครับ E ก็คือสามร้อยนะครับ D ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง อย่าลืม เอส ไอ unit นะครับอ่าแล้วสุดท้ายตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับอืม ศูนย์ตัวนี้ cancel หนึ่งตัวนี้ไปละกันนะครับ เก้าสิบคูณสามสิบมันจะกลายเป็น สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม สองพันเจ็ดร้อย หรือ สองจุดเจ็ดคูณสิบกำลังสามเจอสิบกำลังลบสองลบสิบสองเข้าไปก็จะกลายเป็นอะไรครับ สองจุดเจ็ดคูณสิบกำลังลบเก้าคูลอมนะครับถ้าเขียนให้เท่ๆหน่อยก็คือเหลือเท่าไหร่ครับประจุที่ที่มีก็จะเป็น สองจุดเจ็ด นาโนคูลอมนั่นเองนะครับก็คือคำตอบนะครับโอเคนะประมาณนี้นะครับไม่ลึกลับซับซ้อนอะไรนะแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับว่าก็มีตัวนี้นะครับเล่นสูตรวิ่งไปวิ่งมานะครับ